ใต้ท้องทะเลลึกสีครามแห่งโลกใต้มหาสมุทร แก๊งปลาฉลามพบหีบสมบัติเปล่งประกายวิบวับไปด้วยทองคำในขณะออกล่าเหยื่อ พวกเขาเริ่มว่ายวนเป็นวงกลมเพื่อพยายามเปิดหีบสมบัติด้วยฟันอันใหญ่โตและแหลมคม แต่ก็ไม่สำเร็จ
หีบปิดไว้แน่นมาก เปิดไม่ได้เลย หีบนี้ต้องเต็มไปด้วยทองคำแน่ๆ เปล่งประกายวิบวับเลย <laughs> นายว่าทองคำนี้จะพอซื้ออาณาจักรใต้น้ำไหมนะ <laughs>
แก๊งปลาฉลามน่ากลัวสะบัดหางอย่างรวดเร็วสร้างสายน้ำเพื่อเปิดหีบ แต่หีบนั้นก็ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย คราวนี้เหล่าฉลามพยายามใช้ครีบแหลมเพื่อตัดหีบออก แต่หีบก็ยังไม่เปิดออกอยู่ดี เมื่อจนหนทางพวกเขาจึงใช้ฟันน่าสะพรึงกลัวกัดหีบด้วยการจู่โจมอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าหีบก็ยังไม่เปิดออก
มันต้องมีวิธีเปิดหีบนี้สิ
เหล่าฉลามใช้ทรายกลบหีบไว้เพื่อไม่ให้ใครเห็น ณ ตอนนั้นเองมีแสงสว่างลอดออกมาจากรูกุญแจของหีบ แสงนั้นส่องสว่างลอดทรายออกมาและหายวับไป
สว่างมากเลย เดี๋ยวต้องมีใครมาเห็นเข้าแน่ๆ เราซ่อนหีบไว้ไม่ได้หรอก
ในขณะเดียวกันบนดินแดนโลกมนุษย์ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดและเงือกน้อยอาริยากำลังเดินทางด้วยเรือ พวกเขาเห็นขวดแก้วขวดหนึ่งลอยอยู่ในน้ำ
รีบนำขวดนั้นมาให้ข้าเร็ว
เหล่าทหารและลูกเรือคว้าขวดนั้นไว้ได้ด้วยการใช้แหขนาดใหญ่ และมอบขวดให้เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด นี่ต้องเป็นจดหมายขอความช่วยเหลือแน่เลย เจ้าชายดึงจดหมายออกมาจากขวด
มรดกของเกาะเราเก็บซ่อนไว้ในหีบทองคำ บัดนี้ได้หายสาบสูญ หากหาไม่พบ เกาะของเราจะต้องตกอยู่ในความมืดมิดไปตลอดกาล เขียนโดยประชาชนแห่งเกาะเงา
เป็นเกาะเงาจริงๆด้วย พวกเขาต้องการความช่วยเหลือเจ้าชาย มิฉะนั้นเกาะเงาจะไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นอีกเลย อาริยากระโจนลงไปในน้ำโดยไม่รีรอ เท้าของเธอกลายเป็นหางเงือกทันทีที่เธอสัมผัสน้ำ เธอมองหาหีบนั้นภายในแนวปะการังลึก แต่ก็หาไม่เจอ เธอว่ายไปตามพืชทะเลทั้งหลาย แต่ก็ยังไม่พบหีบอยู่ดี เมื่อเธอหมดหนทาง จู่ๆเธอก็เห็นหีบที่เปล่งประกายแวววาว ณ ตอนนั้นเอง เธอเห็นฉลาม3ตัวพยายามขนย้ายหีบด้วยจมูกของมัน
ฉันจะซื้ออาณาจักรแห่งโพไซดอนด้วยทองคำในหีบนี้ และฉันจะใช้ทองคำในหีบเคลือบฟันให้วาวเลย ส่วนฉันจะซื้อโลมามาขี่เล่นสักตัว
นี่ ถอยออกไปจากหีบนั้นเดี๋ยวนี้นะ พวกนายไม่ควรแตะของของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ หีบนี้เป็นของประชาชนแห่งเกาะเงา แก๊งฉลามเริ่มว่ายวนรอบอาริยาเพื่อขู่ให้เธอกลัว
ทุกสิ่งทุกอย่างในทะเลละแวกนี้เป็นของเราเงือกน้อย
แก๊งฉลามกำลังจะโจมตีเงือกน้อยได้แล้ว แต่อาริยาดีดตัวออกไปด้วยหางทรงพลังของเธอ และคว้าหีบทองคำไว้ได้ก่อนที่จะจากไป แก๊งฉลามตกตะลึงที่อาริยาแย่งหีบไปได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจึงเริ่มออกไล่ล่าอาริยาทันที
พวกเราพบหีบก่อนมันเป็นของเราเอาคืนมานะ
อาริยาว่ายเข้าไปในช่องหินเพื่อหนีฉลามที่ไล่ล่าเธออย่างรวดเร็ว ฉลามสองตัวว่ายผ่านช่องแคบเข้ามาได้ แต่ฉลามหัวหน้ากลับติดอยู่ด้านใน
ช่วยด้วยฉันติดอยู่ระหว่างหิน
ลูกน้องฉลามช่วยหัวหน้าไว้ไม่ได้จึงทิ้งเขาไว้ด้านหลังและออกไล่ล่าอาริยาด้วยความโลภ พอว่ายน้ำต่อไปได้สักพักพวกเขาก็เห็นหางสีเขียวด้านหลังก้อนหินที่ปกคลุมไปด้วยมอสตรงหน้า
เจอตัวสักทีเงือกน้อยยอมแพ้ซะไม่งั้นก็ออกมาสู้กัน
พอฉลามตัวหนึ่งกัดหางที่อยู่ด้านหลังหินเข้า เขาก็เริ่มตัวสั่นแงกๆเพราะว่าหางที่เขากัดไปนั้นเป็นหางของปลาไหลไฟฟ้า
ฉันว่าฉันคงขยับไม่ได้แล้วนายไปตามหีบเร็ว
ฉลามอีกตัวโลภอยากได้หีบจึงตามอาริยาไปเพียงผู้เดียว ในขณะเดียวกันเงือกน้อยอาริยาก็เหนื่อยล้าจากการว่ายน้ำและแบกหีบไว้เธอจึงชะลอความเร็วลงเมื่อสบโอกาสฉลามพุ่งเข้าไปหาอาริยาหมายจะจับตัวเธอไว้แต่อาริยาส่ายหางไปมาเพื่อสร้างคลื่นเล็กๆและกันฉลามไว้ได้ณตอนนั้นเองเธอใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีโยนหีบขึ้นไปยังผิวน้ำและออกว่ายไปในทิศทางตรงข้ามเพื่อสร้างความสับสนแก่ฉลาม
ฉันควรจะตามจับหีบหรือเงือกดีนะ หีบหรือเงือก หีบหรือเงือก
ทันใดนั้นหีบก็ตกลงมาบนหัวของฉลาม ทำให้เขาจมดิ่งลงไปด้านล่าง อาริยาคว้าหีบไว้และรีบว่ายน้ำกลับไปยังเรือทันทีที่เธอกระโดดขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือหางของเธอก็เปลี่ยนเป็นเท้ามนุษย์อีกครั้ง เจ้าชายดีใจมากที่เห็นหีบในมืออาริยา เจ้าชาย รีบไปยังเกาะเงากันเดี๋ยวนี้เลย เราจะได้นำหีบไปคืนให้เจ้าของที่แท้จริง เงือกน้อยอาริยาและเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดส่งมอบหีบให้กับประชาชนแห่งเกาะเงา ผู้คนบนเกาะเงาดีใจมากและรีบเปิดฝาหีบออกด้วยความตื่นเต้น ภายในหีบมีเพียงแค่โคมไฟ แต่นี่เป็นโคมไฟวิเศษ เกาะแห่งเงาจึงเปลี่ยนกลายเป็นเกาะแห่งแสงสว่างและส่องประกายทันที อาริยาและเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดจึงเดินทางออกจากเกาะสว่างไสวนี้ ในขณะเดียวกัน แก๊งฉลามก็พบหีบสมบัติอีกใบหนึ่งที่ใต้ท้องทะเลลึก
โอ้โหดู หีบสมบัติละ
แก๊งปลาฉลามใจโฉดรีบว่ายเข้าไปหาหีบนั้นทันที แต่จู่ๆปลาหมึกยักษ์สีเหลืองก็โผล่ออกมาจากหีบและกระโดดใส่พวกเขา ปลาหมึกใช้หนวดเหวี่ยงเหล่าฉลามออกไปไกลโพ้น
ไม่ ไม่นะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สมาชิกแก๊งฉลามก็เข้าใจดีว่าเราไม่ควรแตะต้องของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ถึงแม้ว่าของสิ่งนั้นจะล่อตาล่อใจก็ตามที